สวัสดีครับคุณเอื้อยคุณนานาครับและคุณ
ค่ะ
ผู้ชมด้วยทางบ้านนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้เอาประเด็นที่ร้อนๆก่อนประเด็นแรกเลยนะคะเกี่ยวกับการจะไปดูงานที่สิงคโปร์ของหมออ๋องเราได้เห็นโพสต์ของคุณพร้อมพงษ์แล้วล่ะค่ะแต่คุณพร้อมพงษ์ก็ได้เกริ่นไปแล้วแหละว่าในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก้าวไกลเหมือนดูเขาทำไม่ถูกแล้วค่ะแต่ว่าเขาได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ก็คือผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าสิ่งที่ก้าวไกลเคยพูดหาเสียงแล้วก็บอกว่าจะลดงบประมาณประจำลดการดูงานเมืองนอกสมัยพลเอกประยุทธ์โครงการสัมมนาโครงการซ้ำซ้อนเนี่ยเอางบตัวนี้ยกไปให้ประชาชนดีกว่าไปทำประโยชน์เป็นรัฐสวัสดิการอะไรดีกว่าแต่วันนี้ที่เคยพูดไว้วันนี้ก็ลักษณะพูดไว้อย่างหนึ่งก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ว่าปีงบประมาณปีที่จะหมดเดือนกันยาเนี่ยก็รีบจะใช้งบตัวนี้มันผมดูว่ามันเป็นเหมือนเป็นเร่งด่วน
อืม
อย่างรองประธานจะใช้งบตั้ง 1.3 ล้านแล้วเอาสสไปดูงานที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าเป็นตามที่ออกสื่อเนี่ยมันผมมองว่ามันน่าจะไม่ค่อยถูกต้อง
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
เออคืออย่างที่หมออ๋องเขาชี้แจงมาเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องของการศึกษาดูงานแล้วคุณพร้อมพงษ์ได้เห็นความผิดปกติใดๆคะในการไปดูงานครั้งนี้ของหมออ๋องค่ะ
ผมมองว่าหนึ่งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะใช้งบคือเร่งรีบตั้งข้อสังเกตเป็นคำถามว่าทำไมต้องเร่งรีบเพราะว่าจะหมดเดือนกันยาไม่กี่วันจะขออนุมัติแบบเร่งด่วนฉุกเฉินนะครับซึ่งการเร่งการอนุมัติเนี่ยมันต้องมี เขาเรียกว่าคณะอนุกรรมการก็มาดูด้วยแต่รู้สึกว่าหมออ๋องเนี่ย จะเร่งดำเนินการที่จะไปแล้วไปก็ไปลักษณะที่ว่าไม่ได้มีการเชิญจากที่จากข้อมูลที่ผมฟังนะครับจากสื่อเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีการเชิญจากบุคคลหรือทางสาธารณรัฐสิงคโปร์เขาเชิญเลยแต่เป็นการดำริของหมอองค์ที่เป็นรองประธานคนที่หนึ่งเองที่มอบหมายกลุ่มงานพิธีการทูตสำนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเป็นผู้ประสานไปยังสหรัฐสิงคโปร์เนี่ยเพื่อขอเดินทางไปเยือน
อืม
ไอ้เรื่องนี้ถ้าเป็นจริงอ่ะต้องชี้แจงนะครับแล้วว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปยังไงเพราะวันนี้ผมว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคนเสียภาษีเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ
ค่ะ อืม
รวมทั้งคนที่ผมดูจากที่จะคอมเมนต์จากโซเชียลว่าแม้แต่คนที่หนุนก้าวไกลเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจว่าทำไมต้องไปล่ะ
อ๋อ
ทั้งที่
ค่ะ
อืม
เรื่องเก่า
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่จบเรื่องเก่าที่ว่าเรื่องเอางบของสภาไปเรื่องเลี้ยงหมูกระทะเนี่ยยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังไม่จางเลยมาเอาเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือผมตั้งคำถามนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่ก้าวไกลเคยโจมตีคนอื่นว่าเรื่องการใช้งบจะลดรายจ่ายลดค่าใช้จ่ายเพื่องบไปให้เกิดประโยชน์นั้นวันนี้ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองไง มันมีปัญหาตรงนี้วันนี้ผมว่าคนที่เสียภาษีโดยเฉพาะผมคนหนึ่งอ่ะกับประชาชนเนี่ยผมก็ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็น
อืม
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักการเมืองเนี่ยที่เอางบไปไม่ใช้คุ้มค่าต่อประชาชนเพราะประชาชนกำลังทุกข์ยากลำบากเพราะพิษเศรษฐกิจอ่ะ วันนี้เอาเงินไปแล้วก็ไปใช้กันลักษณะอย่างนี้ผมว่ามันได้ไม่คุ้มเสียครับ
ค่ะ
ก็อยากให้หัดเกรงใจประชาชนคนเสียภาษีบ้างนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ คุณพร้อมพงษ์คะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เห็นได้โพสต์ใน Facebook นะคะ บอกว่าขำอ่านแล้วขำเลย เรื่องคุณพิธาที่มีการโฟนอินไปที่โคราชตรงนี้ค่ะขำเรื่องอะไรบ้างคะคุณพร้อมพงษ์
ก็ผมขำว่าคือผมอ่านแล้วผมก็ขำว่าคุณพิธาเนี่ย
ค่ะ
กับก้าวไกลเนี่ยอาจจะความรู้สึกช้าไปนิดนึงที่เป็นคำถามนะ
ค่ะ
ก็ความว่าเขาจะทำเรื่อง ยุติสงครามสีสลายขั้วเหลืองแดงที่เขาต่อสู้กันมาเนี่ยเอาว่า
อืม ค่ะ
ฝ่ายผมเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยผมเจ็บจริงสู้จริงเจ็บจริงติดคุกจริงตายจริงเสียสิทธิ์จริงอ่ะ20
ค่ะ
ปีแล้ววันนี้เรายังยุติกันแล้วก็ยุติแล้วก็พยายามจะเป็นสามัคคีปรองดองเป็นรัฐบาลสลายขั้วนะครับเพื่อจะมาหันมาแทนจะออกจากวังวนความขัดแย้งเนี่ย มาแก้ปัญหาบ้านเมืองพาประเทศออกจากวิกฤตเนี่ยเพราะประชาชนเนี่ยเขาลำบากยากจนวันนี้เราเองนักการเมืองถ้าทะเลาะกันก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม
แล้วสิ่งที่พวกผมทำก็โดนทั้งสมาชิกก้าวไกลโดนทั้ง กลุ่มผู้สนับสนุนของก้าวไกลเนี่ย ด้อยค่าด่าทุกวันน่ะในโซเชียลในเฟซแม้แต่เพจผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลงทัวร์ลงตลอด เอาพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเป็นพรรคที่ผมเคยอยู่เนี่ยก็ไปเผาหุ่นไปสาดแป้งไปอะไรเนี่ยทางสมาชิกก้าวไกลหรือแกนนำก้าวไกลไม่เคยห้ามปรามไม่เคยออกมาพูดในการติติงกลุ่มผู้สนับสนุนเหล่านี้นะครับไอ้เรื่องนี้ผมบอกว่าความขัดแย้งแม้แต่เรื่องในสภาเองอ่ะประเภทคุณวิโรจน์ออกมาด้อยค่าสมาชิกสสซึ่งเป็นของ คุณพัฒนาสัพพโสซึ่งเป็นสสก็เรียกว่าเอาว่าสสฝั่งรัฐบาลแต่ว่าเขาเป็นก็เป็นสสที่อาวุโสนะครับวันนี้ก็บอกว่าลักษณะเหมือนผมไม่มีพี่มีน้องที่มีนิสัยสันดานอย่างนี้อะไรเงี้ยคำพูดอย่างเงี้ยผมถามว่าวิธีการอย่างนี้มันเป็นลักษณะที่คุณพิธาที่ออกไปพูดเนี่ยผมเลยต้องขำไงว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่สมาชิกก้าวไกลแม้แต่สสหรือแม้แต่มวลชนหรือสมาชิกธรรมดาเนี่ยเขาปฏิบัติคือมันสวนทางกันหมดอะคือผมอยากเห็นด้วยถ้าคุณพิธาทำจริงนะแล้วเกิดประโยชน์โดยที่ว่าต้องการปลองดองสลายขั้วอยากเป็นนายกสลายอยากเป็นนายกของทุกสีนะครับวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผมบอกว่าวิธีการคือต้องคุณพิธาถึงจะลาออกจากหัวหน้าพรรคไปแล้วก็ยังเป็นสมาชิกคนสำคัญของพรรคก้าวไกลรวมถึงผู้ใหญ่ของก้าวไกลเนี่ยควรจะต้องมีการห้ามปรามหรือมีการประชุมสัมมนาเวลาประชุมเนี่ยท่านก็ต้องให้ความรู้ว่าวันนี้ถ้าต้องการปลองดองเนี่ย
อืม
คนเนี่ยมันต้องมีเริ่มจากอะไรต้องมีเพื่อนก่อน ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยเอาว่าไม่มีเพื่อนในสภาเนี่ยเราก็ทำงานลำบาก เรื่องที่หนึ่งก็คือการที่ไปด้อยค่าแล้วไปกล่าวหาอย่างเนี้ยแบบลักษณะเอามันนะ
ค่ะ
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 แล้วผมว่าน่าจะเป็นการเหลืองกระแส คือหลงกระแสกันไปอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำถามนะครับว่าอย่างเงี้ยประชาชนแม้แต่ประชาชนทั่วไปเขารับไม่ได้เขาก็ทัวร์ลง คุณวิโรจน์บ้างรวมทั้งคนที่หนุนก้าวไกลเองก็ยังรับไม่ได้เลยว่าโอ้ยนี่มันเกินแล้วเนี่ยผมเลยบอกว่าอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยสิ่งเนี้ยมันต้องปรับก่อนคือคนเราต้องมีเพื่อนอันที่สองเรื่องการที่กรรมาธิการที่ยังมีปัญหาอยู่จะต้องเจรจากันอย่างน้อยเราต้องถอยกันบ้างไม่ใช่ว่า ถอยกันไม่ได้สุดท้ายกรรมาธิการของสภาเนี่ยก็ยังตกลงไม่ได้ต้องเป็นการโหวตแต่นี่ก็ดูไม่จืดที่ผมบอกอะ ว่าคนเราถ้าจะเป็น นายกของการสลายสีขั้วหรือนายกของทุกฝ่ายเนี่ยมันต้องยอมกันบ้างนะครับบ้านเมืองจะเดินไปได้
ค่ะ อืม
นกมีขนคนมีเพื่อนไม่งั้นจะบินไปสู่ความสำเร็จไม่ได้นะครับประชาชนก็คาดหวังไม่ได้อันนี้
ค่ะ
มันต้องสร้างเพื่อนนะครับไม่งั้นสมัยหน้าคุณพิธาหรือก้าวไกลเอง ถึงจะได้เสียงมาเยอะคนก็ไม่อยากคนก็อาจไม่อาจจะร่วมงานได้เพราะผมก็คงฝากไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าถ้าทำได้จริงก็เป็นบุญของประเทศไทยที่จะได้มีนายก คนที่จะเป็น เรื่องสมานฉันท์สลายขั้วในพวกผมเห็นด้วยเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองวันนี้พวกผมต่อสู้มา
ค่ะ
เกือบ20 ปีนะครับอยู่ในวังวนแบบเดิมครับก็ผ่านไปรัฐประหารก็13
ค่ะ
ครั้งปฏิวัติรัฐประหาร13 ครั้งเราก็ไม่อยากเกิดครั้งที่14อีกเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ถอยกันได้แล้วพาบ้านเมืองออกจากวังวนความขัดแย้งเนี่ยพวกผมสนับสนุนและเห็นด้วยสิ่งที่คุณพิธาทำผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ต้องทำจริงไม่ใช่เอาคำพูดแบบน่าจะหล่อๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
หรือการลักษณะหาเสียงเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะค่ะคุณพร้อมพงษ์เอาอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าการที่คุณพร้อมพงษ์เนี่ยออกมาเหมือนกับโพสต์แบบนี้เหมือนเป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแบบนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่ด้วยกัน312เสียงอะนะคะจะทำให้ภาพลักษณ์เสียไหมและจะทำให้ ไม่ผิดใจกันไปอย่างนั้นไหมคะ
ไม่ใช่หรอกครับผมไม่ได้ตอบโต้ผมเนี่ยฐานะที่เป็นประชาชนคนเสียภาษีวันนี้ผมเป็น
ค่ะ
FC เพื่อไทยนะคือ FC เพื่อไทยคือ FC ฝ่ายประชาธิปไตยแต่ถ้าเพื่อไทยทำไม่ถูกผมก็ติงวันนี้ก้าวไกลทำไม่ถูกผมก็ติงในฐานะประชาชนวันนี้ต้องยอมรับว่าประชาชนเองเนี่ย
ค่ะ เออ
ในยุคปี 2566 เนี่ยเป็นยุคที่ว่าประชาชนมีสื่อของตัวเองมีโซเชียลถูกไหมเพราะนั้นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านคุณต้องฟังประชาชนถ้าคุณอ้างว่าคุณยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางวันนี้ต้องฟังเดี๋ยวแล้วว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าผมก็จะติงฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันหรือแม้แต่พรรคร่วมจะทำไม่ดีเนี่ย
ค่ะ อืม
วันนี้ก็เหมือนกันที่กลุ่มของ หมออ๋องนี่ก็จะไปมีสสเพื่อไทยหนึ่งท่านผมก็ติงเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเขาจะไปลักษณะอย่างนี้เราจะไปร่วมยังไง ไม่ใช่ว่าผมไม่ติงติงแต่หมออ๋องนะ
อ้อ
เพราะผมฟาดไปอย่างนี้มันก็โดนทั้งเพื่อไทยที่ไปหนึ่งคนน่ะผมก็ต้องยอมรับถูกไหม
ค่ะ
วันนี้มันไม่เรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาหรอกครับเราดูจากการกระทำถ้าฝ่ายรัฐบาลทำไม่ดีเราก็ต้องติงฝ่ายค้านทำไม่ดีก็ติงเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนที่อาบเหงื่อต่างน้ำหามาแล้วก็มาเป็นเงินเดือนให้กับสสเป็นเงินเดือนให้กับคณะรัฐ รัฐมนตรีใช่ไหมฮะให้รัฐบาลเพราะนั้นแล้วเป็นเงินเดือนที่มาจ่ายข้าราชการใครทำไม่ดีเราต้องติงและประชาชนเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้ช่องทางของสื่อประชาชนก็คือเพจ
ค่ะ
Facebook TikTok บ้างโซเชียลIG ก็ใช้หมด
ค่ะ
แล้วติติงแล้วถ้านักข่าวก็เห็นว่าเป็นประโยชน์หรือประชาชนเห็นประโยชน์ก็เอาตรงนี้ไปขยายผลต่อ
คุณพร้อม
ค่ะ
เราเองเนี่ยถ้ามีปากมีเสียงเราก็จะช่วยสังคมได้ช่วยชาติได้ช่วยประชาชนได้ครับ
พงษ์คะ ค่ะ ถ้าบอกว่าทุกฝ่ายถ้าใครทำผิดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะติติงถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ในอนาคตเพื่อไทยทำผิดเองเราก็พร้อมที่จะติติงถูกต้องไหมคะ
ผมจริงแน่นอนครับเพราะคนเราเนี่ยเป็นนักการเมืองผมเคยเป็นสสมาแล้วเป็นโฆษกพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเกือบร่วม10
ค่ะ ค่ะ
ปีผมถูกยึดอำนาจนะครับถูกขังคุกมืดก็เขารู้แล้วที่ผมไม่สัมภาษณ์ไปแล้วติดคุกจริงเจ็บจริงนะครับแล้วเสียอนาคตไป10 ปีผมเหลืออีก2 ปีขณะนี้ผมเป็นอะไรไม่ได้แต่ผมเป็นการเมืองภาคประชาชน ถ้าทำไม่ถูกแม้แต่รัฐบาลผมก็ต้องติงฝ่ายค้านก็ติงข้าราชการคนไหนที่ทำไม่ถูกผมก็วิจารณ์
อืม
นะครับเราที่ทำอะไรได้เราถือว่าวันนี้เราต้องเป็นคนที่ เป็นเอาว่าเป็นกลุ่มคนที่ต้องเฝ้าบ้าน ใครทำไม่ดีต้องตะโกนใครจะมาขโมยของใครจะทำไม่ดีเอาของไปใช้ของหลวงไปใช้เนี่ยเราต้องตะโกนเพราะไอ้นั้นคือวันนี้ผมเชื่อว่าในพ.ศ.นี้นะ
ค่ะ
ปี 2566 การเมืองภาคประชาชนเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
ไม่งั้นบ้านเมืองถ้าไม่เข้มแข็งจะนำไปสู่กระบวนการที่ว่าเป็นจุดวิกฤตเมื่อประเทศจุดวิกฤตมันก็นำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกพวกผมโดนมาแล้วเอาว่า 20 ปีพวกผมได้เรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไง นะครับก่อนจะให้ถึงจุดนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้พรรคการเมืองไหนนักการเมืองไหนหรือกลุ่มคนการเมืองไหนจะลากพาประเทศไปสู่จุดอับอีก
ค่ะ
เพราะผมมีประวัติคือก่อนจะนิ่งอ่ะผมกลิ้งมาก่อนแล้ว
อืม
<laughs>
ถูกไหม
ค่ะคุณพร้อมพงษ์เคยพูดไว้แล้วนะ
ค่ะ
ใช่
คะค่ะ
เรื่องจริง
ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะคุณพร้อมพงษ์เราจะเป็นฝ่ายตรวจสอบที่อยู่นอกสภาใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้อง คือถ้าผมเนี่ยยังไม่มีตำแหน่งแล้วคือผมบอกแล้วผมไม่มีตำแหน่งแต่ผมมาสร้างตำนานคือ
เออ
อ
วันนี้แต่ว่ายืนยันว่าผมเนี่ยมีหัวใจประชาธิปไตยเป็น
ื ม
FC ของเพื่อไทยแต่ถ้าเพื่อไทยทำไม่ถูกผมก็ติงวันนี้กรณีของหมออ๋องเนี่ยที่จะไปดูงานที่สิงคโปร์ก็มีสสเพื่อไทยหนึ่งท่านที่ไปร่วมกับคณะของก้าวไกลชุดใหญ่อะ ผมก็ยังติงเลย
ค่ะ
ถามว่าถ้าผมเพราะผมไม่มีจิตใจเป็นธรรมว่าเป็นรักษาประโยชน์ผมจะไปติงทำไมเพราะมันโดนพวกเดียวกันด้วย ถูกไหมแต่วันนี้ผมก็มองว่าอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่น่าจะไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เอาเงินไอ้1.3 ล้านเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ต้องการศึกษาดูงานเรื่องระบบเดี๋ยวนี้เขาดูกันทางออนไลน์ดูกันทางโซเชียลดูเดี๋ยวโลกนี้มันเดินมันไร้พรมแดนไปแล้ว การที่จะอ้างไปดูงานภาวะที่ประชาชนลำบากยากจนเป็นหนี้นะรัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสลดราคาน้ำมัน ค่าแก๊สดูจะดูแลเรื่องค่าแรงอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ย จะทำให้ประชาชนอยู่กินดีอยู่ดีเนี่ย วันนี้เราเอางบพวกนี้มาทำอย่างอื่นดีไหม
ค่ะ
ก็ทำได้นะก็ทบทวนผมก็เลยฝากว่าผู้ใหญ่ของก้าวไกลอ่ะ
ค่ะ
ควรจะต้องไปดูหน่อยคุณพิธาเหมือนกันต้องไปดูอย่าน่าจะเอาหล่ออย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ค่ะ แล้วคุณพร้อมพงษ์คะเดี๋ยวขอวกกลับมาที่เรื่องประธานสภาหน่อยนิดนึง
ครับ
นะคะว่า กรณีถ้าในอนาคตเนี่ยหมออ๋องเขา ถูกขับออกแล้วไปอยู่กับพรรคอื่นจริงๆเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าแน่นอนหรือเปล่าเป็นยังไง อย่างนี้มันสง่างามไหมคะคุณพร้อมพงษ์
ก็ผมบอกว่าก้าวไกลเขาพยายามตีคนอื่นว่าไม่สง่างามคุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรครวมทั้งผู้บริหารก้าวไกลก็ติงอยู่แล้วว่าครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยไปร่วมหาว่าไม่สง่างามวันนี้จะใช้ วิธีการที่ไม่สง่างามผมถามว่าแล้วบอกก้าวไกลบอกจะเล่นการเมืองแบบใหม่พูดจริงทำจริงแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ก็เหมือนกับไม่ต่างกันที่ผมบอกว่าแต่เขาอีเหนาก็เป็นเอง
ค่ะ
มันทำแล้ววันนี้ เอาว่าถ้ามีผู้นำฝ่ายค้านกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบอกแล้วไงว่าหนึ่งเป็นรัฐมนตรีไม่ได้สองเป็นประธานรองประธานไม่ได้ถ้าเป็นก็ต้องลาออก เมื่อถามว่าเมื่อมีผู้นำฝ่ายรัฐบาลที่เข้มแข็งก็ต้องมีฝ่ายค้านที่เข้มข้นอย่างก้าวไกลจะเป็นพรรคที่เสียงข้างมาก ในผู้นำฝ่ายค้านก็ต้องมารับหน้าที่นี้และตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเป็นตำแหน่งโปรดเกล้ามีความสำคัญ เอาไว้ไม่แพ้ผู้นำรัฐบาลล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
ถ้าจะลักษณะเหมือนกับเรียกว่าจับมือ จับปลาสองมืออ่ะพูดกันตรงๆภาษาไทยจับปลาสองมืออย่างเงี้ยแล้วไปใช้วิธีการที่ผมว่าไม่สง่างามผมถามว่าอันเนี้ยแล้วจะอ้างว่าการเมืองทำการเมืองแบบใหม่ถามว่าประชาชนจะรู้สึกยังไงรับได้ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก้าวไกลจะตอบคำถามยังไงผมจริงๆติเพื่อก่อไม่ได้ติไปกล่าวหาหรือไป
อืม
อืม
ด้อยค่าอย่างใด
ค่ะค่ะ
ผมเป็นห่วงเพราะผมเองผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ก้าวไกลก็มีสสบางคนเนี่ยเขาเป็นคนรุ่นใหม่เราเองเรามีประสบการณ์มาแล้วเคยเป็นสส แล้วก็ทำงานการเมืองมา 20 ปีผมมองว่าอย่างนี้ก้าวไกลยังมีอนาคต คือก้าวให้ไกลอ่ะถ้าก้าวแล้วไปทำวิธีการอย่างนั้นมันจะก้าวไม่ไกลมันจะเป็นก้าวสั้นมากกว่า
ค่ะคุณพร้อมพงษ์คะเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งหน่อยค่ะประมาณว่าได้ยินมอตโต้เนี้ยบ่อยมากเลยว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกตรงไปตรงมาตอนเนี้ยนับได้กี่ดอกแล้วคะ
อืม
ก็ผมก็มองว่าตอนนี้ก็หลายดอกเหมือนกันนะ
<laughs>
คือวันนี้เอาว่าที่ผมรู้ข้อมูลลึกๆอ่ะจากแหล่งข่าวของผมเนี่ยว่ามีคนไปเสนอกับทางต้องถามว่าจริงหรือไม่กับผู้บริหารก้าวไกลว่าจะใช้วิธีลักษณะเอาว่ามีการขับกันจริงหรือเปล่าว่าหรือถ้าไม่มีไฟฟันไม่ออกมาตามสื่อหรอกครับ
เอาค่ะ
แล้วมีการโยนหินถามทางมาผมบอกไอ้วิธีอย่างนี้มันเล่นการเมืองแบบเก่าย้อนยุคไอ้เราเคยบอกจะเล่นการเมืองใหม่กลับไปย้อนการเมืองเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วที่เราเคยไปกล่าวหาเขาอะ ถ้าเราจะมาทำไปเรียนแบบแล้วจะเป็นการเมืองใหม่ยังไงล่ะ
ค่ะ
ที่พูดเวลาหาเสียงมันดูดีหมดทุกพรรคอะ แต่ว่าถึงเวลาพอทำแล้วมันต้องพูดแล้วทำไงพูดแล้วต้องทำได้ความจำอย่าสั้น ถ้าเล่นแบบนั้นผมดูว่าน่าจะเป็นความจำสั้นน่ะเอาง่ายๆว่าประชาชนเคยมอบความไว้วางใจมาตั้ง151คนน่ะ14 ล้านเสียงเขาก็ผิดหวังพวกผมได้แค่10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล้าน 9ผมจะต้องระวังเลยตอนนี้ ขนาดโดนไปร่วมรัฐบาลสลายขั้วเพราะว่าอุตส่าห์ไปโหวตกันร่วมกับก้าวไกล312แล้วมันไม่ได้เพราะเขามีกลุ่มสวอีก250คนกับดักของรัฐธรรมนูญปี60เขาวางไว้แล้วตามรัฐธรรมนูญน่ะพวกผมยัง เอาตัวไม่ค่อยรอดเลยตอนนี้ต้องเทหมดหน้าตักไม่เห็นนะ
อืม
ท่านนายกเศรษฐาบอกเทหมดหน้าตักต้องทำงานทำงานไม่มีการหยุดตั้งแต่ มีการโปรดเกล้า ลงมาเนี่ยก็ทำงานทุกวันน่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าประชาชนเขาคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้พวกผมก็คาดหวังถ้าไม่ทำไม่ดีผมก็ติติงเหมือนกัน
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลน่ะโดนหมดนะครับรับรองถ้าพวกผมยังอยู่ผมก็ยังตรงนี้แหละครับการเมืองภาคประชาชน
งั้นคุณพร้อมพงษ์คะ ค่ะ ค่ะ งั้นขอคำถามสุดท้ายดีกว่าค่ะคำถามนี้ที่คุณพร้อมพงษ์บอกว่าคุณพิธาเนี่ยทำตัวหล่อไปวันๆเนี่ยระหว่างคุณพิธากับคุณพร้อมพงษ์ใครหล่อกว่ากันคะเพราะว่าเราก็เคยเป็นพระเอกหนังมาก่อน
เอาว่าผมไม่ว่าใครหล่อถ้าเป็นพระเอกเนี่ยผมก็บอกว่าผมหล่อแต่ตอนนี้ผมหล่อแต่ผมไม่เอาหล่อนะผมเอาเลอะ
เออ
กูเลอะคือสามารถจะทะเลาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หรือติติงใครก็ได้บางทีก็ทัวร์ลงผมเยอะเลย
ค่ะ
รถทัวร์ในมาจอดในเพจผมในเฟซผมเนี่ยเยอะมากไปรายการต่างๆก็ทัวร์ลงผมไม่ว่าหรอกผม
<laughs>
ค่ะ
เข้าใจพี่น้องประชาชนเป็นสิทธิที่ท่านแสดงออกความคิดเห็นที่จะเลือกเชียร์ฝ่ายไหนแต่ว่าเราต้องเชียร์หรือเลือกอย่างมีสติให้นักการเมืองมาทำงานให้ประชาชนไม่ใช่เราเป็นเครื่องมือของนักการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
อา
นะครับคือผมเองผมก็เป็นพระเอกแต่ผมอาจจะแก่กว่าคุณพิธาแล้วไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
แต่ว่าผมความแก่ของผมอาจจะเก๋าหน่อยผมก็ทำงานผมก็ยังมีประสบการณ์
อ่า
ที่จะมาช่วยชาติช่วยประเทศที่ในการเสนอความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คือวันนี้เรื่องหล่อไม่หล่อไม่สำคัญหรอกครับเอาว่าวันนี้ เรามาช่วยกันทำงาน ฝ่ายค้านก็ช่วยทำงานในการตรวจสอบรัฐบาลพวกผมก็ ช่วยรัฐบาลบ้างถ้าเขาทำดีก็เชียร์แต่ทำไม่ดีเราก็ต้องติเตียนนะครับเราต้องตรวจสอบเพื่อจะติงเขา นะครับงบที่เป็นเงินภาษีประชาชนที่อาบเหงื่อต่างน้ำจะต้องถูกใช้ให้คุ้มค่า
อืม ค่ะค่ะค่ะ
กับสิ่งที่รัฐบาลหรือฝ่ายค้านต้องทำเพราะทุกคนเนี่ยกินเงินเดือนประชาชนตั้งแต่วัน ที่มีการเลือกตั้งเสร็จ 14ที่เรามีวันเลือกตั้งวันที่14เป็นต้นมาทุกคนมีเงินเดือนแล้วแต่ประชาชนต้องหาเงินเลี้ยงทั้งเอาว่าฝ่ายทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านรวมถึงเหลืองพี่น้องข้าราชการเหมือนกันวันนี้ทุกคนต้องทำงานให้คุ้มค่ากับเงินภาษีครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอ่ะประเด็นสุดท้ายค่ะคุณพร้อมพงศ์กรณีที่ได้รับมอบหมายนะคะให้ไปฟ้องอดีตกกตค่ะมีความคืบหน้าอย่างไรคะแล้วก็เราเห็นอะไรที่คิดว่าควรจะต้องดำเนินการเรื่องนี้คะ
ก็พรุ่งนี้ครับผม 10 โมงผมไปที่ศาลอาญาพร้อมกับทีมทนายของผมนะครับ ไปยื่นฟ้องคุณสมชัยในกรณีที่กล่าวหาทำให้คุณพิชิตชื่นบานเนี่ยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
คือเรามองแล้วว่าคุณสมชัยเนี่ย น่าจะมีวาระซ่อนเร้นแอบแฝง ในการที่กล่าวหาและลักษณะมีการหมิ่นประมาทโดยโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
326 328 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเห็นหลายครั้งแล้วครั้งที่ผ่านมายังปล่อยว่าเป็นการติชมสุจริตแต่ครั้งนี้มันเกินเลย เอาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รายละเอียดผมจะไปแถลงที่ศาลอาญา
อืม
10 โมงครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
และอย่างนั้นถ้ารายการไหนจะต้องการให้ผมไปออกรายการกับคุณสมชัยแล้วดีเบตกันก็ยินดีครับ
อ๋อค่ะ
พร้อมทุกเวที ฝากรายการนี้นะครับไปยังคุณสมชัยพร้อมเมื่อไหร่จะไปดีเบตกันเอาเลยมาพูดกันจะๆว่า
เพราะว่า ค่ะ
คุณสมชัยเนี่ยฉาหอเอ็นแห่งเมืองปีซ่าผมก็ไม่มีฉายาอะไรแล้วครับคนจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเนี่ยทำงานการเมืองมาก่อนและผมเข้าใจเลยว่าประเด็นการตรวจสอบการติติงมันต้องเป็นการติติงโดยสุจริต
ค่ะค่ะ
และก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ค่ะค่ะ
นะครับ
แต่เห็นอาจารย์สมชัยแกออกมาบอกแล้วใช่ไหมคะคุณพร้อมพงษ์ว่าก็พร้อมที่จะฟ้องคืนเช่นกัน
ครับ โอ้เป็นสิทธิ์ครับไม่มีปัญหาครับพวกผมเนี่ยยินดีให้ตรวจสอบอยู่แล้ว ผมเนี่ยเอาว่า 20 ปีในวงการการเมืองที่ผมอยู่เนี่ยผมโดนมาหมดอะ แล้วผมก็ในอันการที่คุณสมชัยที่จะฟ้องกลับก็เป็นสิทธิ์แต่ว่าผมบอกว่าคุณสมชัยต้องไปอ่านรัฐธรรมนูญให้ดีนะ
อืม
อ่านกฎหมายให้ดีอ่านให้ชัด คำฟ้องเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าใครโง่เขลาเบาปัญญาหรือใครดีเด็ดเจ้ารายวันน่ะแล้วงานนี้เอาตัวให้รอดก่อนแล้วกันมัน EP 1ที่ฟ้องนะยังมี EP 2อีก ระหว่างที่คุณสมชัยทำหน้าที่กกตเนี่ยผมมีข้อมูลจากพลเมืองดีเนี่ยให้ผมมาโอ้มีหลักฐานเยอะ
อืม
แล้วจะรู้ว่าใครจะไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตเดี๋ยวเรา
ค่ะ
มาวิจารณ์กันแล้ววันนั้นน่ะเอาว่าเดี๋ยวผมก็ต้องมีการตรวจสอบอะ
อืม
แล้วคุณสมชัย ผมฉายหนังตัวอย่างนิดนึงนะ คุณสมชัยเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย ตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเอาว่าคุณสมชัยเป็นกกตท่าน ปลดออกนะครับจากกกตนะครับตอนนั้น องค์คณะมีหลายคนแต่โดนคุณสมชัยคนเดียวต้องไปถามเดี๋ยวผมจะดูว่าไอ้โดนข้อหาอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถูกปลดเพราะข้อหาอะไร
อืมอ่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อนอย่ากล่าวหาคนอื่นเอาทำนองว่านิ้วว่าไปชี้คนอื่นไปทั่วแล้วมันเอาว่าหนึ่งนิ้วมันจะชี้เข้าตัวเองอะ4
ค่ะ
นิ้ว
ค่ะค่ะอ่ะ
นะครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะคุณพร้อมพงศ์ก็จะดำเนินการต่อในวันต่อไปวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณอย่างมากนะคะคุณพร้อมพงศ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ